สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้จะมารีวิวการขึ้นห้วยโทนครั้งแรกในชีวิตนะคะ ก็ตัดสินใจมาหลายเดือนเลยค่ะว่าจะขึ้นเองหรือว่าจะจ้างรถชาวบ้านขึ้น เราก็เลยได้ข้อสรุปกันว่า จะจ้างรถชาวบ้านขึ้นค่ะ เพราะว่าสงสารรถตัวเอง ถ้าเอารถตัวเองขึ้นเองก็คงน่าจะโหดเกินไป แต่พอเราได้ขึ้นแล้วนะคะ คิดว่าตัดสินใจถูกมากๆเลยนะคะ เพราะว่าห้วยโทนขึ้นไปนี่ก็ใช้เวลาเป็นชั่วโมงอยู่นะคะ แต่อันนี้นะคะคลิปแรกจะมารีวิวการขึ้นไปที่จุดที่ชาวบ้านจะพาไปถ่ายภาพจุดแรกก็จะเป็นอ่าอ่าคาเฟ่ เค เอ็ม โฟร์ นะคะ ซึ่งก็จะเป็นจุดยอดฮิตกันนะคะ ถ้านักท่องเที่ยวมาเอารถขึ้นมาเองส่วนมากก็ไปถึงตรงที่ เค เอ็ม โฟร์ ก่อนนะคะ ทีนี้นะคะเส้นทางมันก็จะเป็นแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ อ่า ไม่ว่าจะเป็นถนนลูกรังไปเลย หรืออาจจะเป็น อ่า ถนนคอนกรีตนะคะ หรือบางครั้งก็จะเป็นแบบคอนกรีตที่มี อ่า สอง สองเส้น แค่ แค่บริเวณล้อนะคะ แต่อันนี้ อ่า ตอนนี้นะคะก็จะเป็นถนนลูกรังก่อนนะคะ ทางขึ้นไปช่วงแรกๆ อ่า อันนี้เราก็บันทึกภาพไว้ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเป็นสายเที่ยวที่เป็นสายเที่ยวเกี่ยวกับเขาอยู่แล้วนะคะ มีความชอบเกี่ยวกับภูเขาอยู่แล้ว แล้วก็จะอัดวิดีโอตลอดเส้นทางที่เราขึ้นไปนะคะ ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ คิดว่าจะเอารถขึ้นไปเอง หรือว่าจะจ้างชาวบ้านนะคะ อ่า อันคลิปนี้ก็อาจจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะคะ เป็น อ่า ช่วยให้ตัดสินใจนะคะ เราก็มาดูถนนว่า ว่าเป็นยังไงบ้าง ส่วนถ้าเราที่ที่เราตัดสินใจจ้างรถชาวบ้านเนี่ย คุ้มมากเลยนะคะ อ่า เขาจะคิดเหมาเราแค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ทั้งขึ้นแล้วก็ลงนะคะ